เครื่องปิดเทปกาวระบบอัตโนมัติ รุ่น FXJ-5050 ขนาดเทปกาวขนาด 36 มิลลิเมตรถึง 48 มิลลิเมตร ใช้งานสะดวก ทำให้แพ็คงานได้รวดเร็วขึ้น สะดวก รวดเร็ว ทำให้สามารถแพ็คสินค้าได้ต่อเนื่อง ขนาดกล่องเล็กสุดกว้างไม่น้อยกว่า 80 มิลลิเมตรและสูงไม่น้อยกว่า 90 มิลลิเมตร ขนาดกล่องใหญ่สุดกว้างไม่เกิน 500 มิลลิเมตรและสูงไม่เกิน 600 สามารถปรับเครื่องตามขนาดความสูงของกล่อง และปรับขนาดตามความกว้างของกล่องได้ ความเร็วสายพาน 20 เมตรต่อนาที รับน้ำหนักสูงสุดได้ 25 กิโลกรัม ตัวเครื่อง 550 มิลลิเมตร ปรับความสูงเพิ่มได้ถึง 7 ใช้ไฟ 220 โวลต์ ไฟ 180 วัตต์ ขนาดตัวเครื่องกว้าง 72 เซนติเมตร ยาว 165 เซนติเมตร สูง 131 เซนติเมตร หนัก 140 กิโลกรัม